เศรษฐกิจพอเพียง เป็นกรอบแนวคิด ซึ่งมุ่งให้ทุกคนสามารถพึ่งพาตัวเองได้ รวมถึงการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น จนเกิดความยั่งยืน คำว่าพอเพียง คือการดำเนินชีวิตแบบทางสายกลาง โดยตั้งอยู่บนหลักสำคัญสามประการ คือ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดี ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านโฮ่ง ขอรับการประเมินสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา สำนักงานกศน.จังหวัดลำพูน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านโฮ่ง บริหารงานโดย นายรพินทร์ มหัทธนศักดิ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านโฮ่ง ซึ่งมีจำนวนครูและบุคลากรทั้งหมด สิบเอ็ด คน และนักศึกษาทั้งหมด สองร้อยสิบแปด คนค่ะ เอกลักษณ์ของสถานศึกษา สร้างโอกาสการเรียนรู้ตลอดชีวิต อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง ปรัชญาของสถานศึกษา คิดเป็น วิสัยทัศน์ กศน.อำเภอบ้านโฮ่ง จัดการศึกษาตลอดชีวิต ส่งเสริมเกษตรธรรมชาติ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยบูรณาการแบบมีส่วนร่วม และมีทักษะที่จำเป็นในโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
กศน.อำเภอบ้านโฮ่ง ยึดแนวคิดที่ว่าการจัดการศึกษาคือการมุ่งพัฒนาตนเองให้มีความรู้ มีคุณธรรม มีทักษะชีวิตในการทำงานภายใต้สุขภาวะที่สมบูรณ์ และก็สอดคล้องกับสถานการณ์ในโลกปัจจุบันครับ
ผลการดำเนินงานในด้านบุคลากร ในการปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิต และการทำงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยสามารถสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับครู และบุคลากรทางการศึกษา เครือข่าย และชุมชนกศน.อำเภอบ้านโฮ่ง มีการจัดอบรมให้กับนักศึกษาและประชาชนทั่วไป เพื่อเผยแพร่ให้ความรู้เรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และขยายผลให้ความรู้กับชุมชน และเครือข่ายของสถานศึกษา โดยผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และนักศึกษาแกนนำ ได้ให้ความรู้เรื่องการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตรสถานศึกษา สู่ชุมชนและหน่วยงานภายนอก ชาวบ้าน ร่วมกับผู้นำชุมชน
ในการดำเนินงานนั้น กศน.อำเภอบ้านโฮ่ง ได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นแนวทางที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านทรงพระราชทานเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แก่ปวงชนชาวไทย มาปรับและประยุกต์ใช้ในการบริหารงาน โดยการ มีส่วนร่วมของทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นคณะครู คณะกรรมการฐานสา ภูมิปัญญาท้องถิ่น และเครือข่ายการเรียนรู้ที่อยู่ในพื้นที่
ทำให้ชุมชนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตตามวิถีพอเพียง ทำให้ชาวบ้านในชุมชนรู้จักการปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทาน เพื่อช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และทำให้คณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างยั่งยืนค่ะ จากการดำเนินงานดังกล่าว ทำให้คณะครู บุคลากรทางการศึกษาและนักศึกษาแกนนำ นำไปเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีความสามารถในการพัฒนาหลักสูตร และมีแผนการจัดการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการใช้สื่อนวัตกรรม ในการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอดแทรกในทุกรายวิชา
ดิฉันได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันและการทำงานค่ะ ซึ่ง หนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของการนำหลักการทรงงานมาใช้ได้แก่ในเรื่องของรู้รักและสามัคคี รู้ในที่นี้ก็หมายถึงรู้ปัญหาที่จะเกิดขึ้น รักก็คือมีความรักในการที่จะลงมือปฏิบัติงาน และสามัคคีก็คือต้องรู้ว่าเราไม่สามารถทำงานคนเดียวให้รุ่ร่วงได้นะคะ แต่ว่าเราต้องทำงานเป็นทีม ปัญหาทุกอย่างถึงจะแก้ไขให้สำเร็จลุล่วงได้ค่ะ
กับผมได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปบูรณาการในการเรียนการสอนนะครับ ผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายทำให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วม ได้มีความรู้และความสนุกสนานนะครับ รวมถึงการสร้างให้ผู้เรียนมีความรู้และมีคุณธรรมนะครับผม
กศน.อำเภอบ้านโฮ่ง ได้จัดอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมภายในกศน.อำเภอ กศน.ตำบล ให้มีความพร้อมและเหมาะสมสำหรับการจัดกิจกรรมของผู้เรียน ที่เน้นความสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย และมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม และเพียงพอ นักศึกษาและประชาชนมีความสะดวกในการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกศน.อำเภอบ้านโฮ่ง ได้ออกแบบจัดทำแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา ได้แก่ ฐานการเรียนรู้คลิกหรรษาพาสุข และอยู่ในพื้นที่กศน.ตำบลทั้งห้าตำบล ได้แก่ ฐานการเรียนรู้ริบหริ่งเริงร่า กศน.ตำบลบ้านโฮ่ง ฐานการเรียนรู้มหัศจรรย์จุลินทรีย์พิทักษ์โลก กศน.ตำบลศรีเตี้ย ฐานการเรียนรู้ ดี ไอ วาย แสนสุข กศน.ตำบลเหล่ายาว ฐานการเรียนรู้ยาใจใกล้ตัว กศน.ตำบลป่าภู และฐานการเรียนรู้ไข่สุดจี๊ด กศน.ตำบลหนองปลาสวาย โดยแหล่งเรียนรู้มีความเพียงพอและเหมาะสมกับผู้เรียน และนอกจากนี้สถานศึกษาได้จัดทำห้องศูนย์รวมข้อมูลและการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา ซึ่งภายในห้องศูนย์รวมข้อมูลประกอบไปด้วย หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ศูนย์ศึกษาตามแนวพระราชดำริจำนวน หก ศูนย์ของประเทศไทย โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแม่น้ำอาว มีการจัดทำแผนผังแสดงแหล่งเรียนรู้ของฐานในแต่ละฐาน
เจ้าได้เป็นนักศึกษาแกนนำ ได้มีส่วนร่วมในการจัดทำฐานเรียนรู้เป็นวิทยากรในการฐานเรียนรู้ฮอร์โมนไข่สุดจี๊ด เจ้าได้พานักศึกษาทำฮอร์โมนไข่ การ การที่เราทำฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนไข่นี่จะมีประโยชน์ใช้แทนสารเคมีได้เจ้า ที่ว่าเราไปใส่แล้วเราจะได้กินผักที่ปลอดภัย และให้มีสุขภาพแข็งแรงช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวเราตัวและยังมีให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น และให้ได้เจ้าก็ได้แนะนำให้คนในชุมชน เอาหันมาใช้ฮอร์โมนไข่แทนสารเคมี
แม่ได้เรียนรู้มาแล้วก็ได้ศึกษามาแม่รู้ว่าจะได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันของแม่ มาใช้ในการบริหารเงิน การเงินของแม่ได้แบ่งไว้ออกเป็นสองส่วนเจ้า ส่วนที่หนึ่งแม่จะนำไปใช้จ่ายในครอบครัว ไปในสวนตัวไปในครอบครัวใช้จ่ายในครัวเรือนตัวแต่ส่วนที่สองแม่ก็ได้นำไปฝากอาจจะใช้ในยามฉุกเฉิน แล้วก็หากมีความจำเป็นต้องใช้ มันจะอาจทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเราครอบครัวเรามีความสุข แล้วแม่ก็หวังว่าไอ้ที่แม่ทำไปเนี่ยจะทำให้ครอบครัวของแม่มีความสุขเจ้า
คณะกรรมการสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีบุคคลที่ได้รับการยกย่องเป็นบุคคลต้นแบบในการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง มีบทบาทในการให้สนับสนุน โดยให้ความเห็นชอบ ข้อเสนอแนะในแผนงานโครงการ และการเป็นวิทยากรให้ความรู้ และช่วยขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้งานโครงการต่างๆสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์
ทางคณะกรรมการสถานศึกษา โดยศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนของอำเภอบ้านโฮ่งนะครับได้มีการจัดประชุมเป็นประจำทุกเดือนนะครับเพื่อ วางแผนนะครับ ในการสนับสนุนส่งเสริมนะครับซึ่งแยกเป็นรายตำบล ช่วงที่ไม่ได้มีโอกาสเข้าสถานศึกษาที่อื่นนะครับก็สามารถเข้ามาเรียนการศึกษาของนอกโรงเรียนได้นะครับมีการเชื่อมโยงกับสถาบันการศึกษาในในระดับอำเภอในระดับตำบลนะครับและก็เป็นศูนย์ของตำบลเฮานี้ก็ยังมีการ ส่งเสริมกิจกรรมบอกว่าจะเป็นการทำอาชีพทำขนมนะครับเลี้ยงสัตว์อย่างต่างๆนะครับเฮามีกิจกรรมประดิษฐ์ประดอยนะครับตกแต่งภาชนะที่มัน มันเหลือขาดเรื่องของการกระบวนการการจัดการขยะในชุมชนอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ทำที่ส่งเสริมให้กับพี่น้องชุมชนในตำบลในระดับหมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านไปแล้วแต่ว่าในที่ประชุมของแต่ละหมู่บ้านเนี่ยจะมีความต้องการในเรื่องใดพ้อง
หน่วยงานของกศนนะครับวันนี้ก็ได้อุดหนุนเกี่ยวกับ เป็นเมล็ดพืชผักนะครับ ให้กับทางหมู่บ้านนะครับได้นำมาปลูกได้นำมาหว่านนะครับ ในส่วนพืชผักสวนครัวของหมู่บ้านป่าดำในส่วนนี้นะครับทางกศนก็ได้ มีกิจกรรมให้กับทาง แกนนำแล้วก็พี่น้องบ้านป่าดำเฮาได้ร่วมด้วยช่วยกันเกี่ยวกับการจัดทำที่ออกกำลังกายนะครับแล้วก็ จัดทำ ปรับปรุง ซ่อมแซมครับบ้านป่าดำ ก็ได้ รางวัลชนะเลิศนะครับระดับจังหวัด ในหมู่บ้าน ประชาธิปไตยต้นแบบนะครับระดับจังหวัดออกมา
สัมพันธ์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับหมู่บ้าน เหมือนหน่วยงานที่อยู่ใกล้ตัวอย่างเช่นหน่วยงานของกศน เพิ่นก็ได้เข้ามามีบทบาทช่วยเสริม ความรู้ให้กับชาวบ้านในเรื่องการคัดแยกขยะในชุมชน ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือด้านความรู้อย่างเช่นการวิธีการคัดแยกขยะ ทั้งสี่ประเภทให้กับชาวบ้านได้อย่างถูกต้องมากขึ้น และนอกจากนั้นก็ยังส่งเสริมหรือว่าช่วยเหลือด้านอุปกรณ์ต่างๆครับสำหรับตัวผมเองนั้นก็ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้กับตัวเก่าในครอบครัวของตัวเองโดยเฉพาะด้านการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของครัวเรือนซึ่งเป็น สิ่งที่ดีนะครับสิ่งที่ ครัวเรือนทุกครัวเรือนควรจะต้องทำเพราะรายรับรายจ่ายของครัวเรือนนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของคนในครอบครัว